สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอา
สวัสดี EP ที่ 59 นะครับ วันนี้เราเข้าซ้ำที่เดิมนะ ก็ อ่างแฝด ดอยหล่อนะครับ ก็มาถึงนี่ประมาณ6 โมงเช้านะครับ ก็ตีเบ็ดผสมเหยื่อตีเบ็ดไปละ ช่วงนี้เป็นปลานิลครับปลานิลเข้าอ่างแฝดปลานิลไซส์สวยๆนะไซส์ประมาณนี้ 4-5 นิ้วประมาณนี้นะครับ น่าลุ้นน่าลุ้น โอเค ก็เราลง ฝั่งตรงข้ามกับครั้งก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วเรามาฝั่งนู้นนะครับเราอยู่ฝั่งนู้น ครั้งนี้เรา อ้อมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอ่างนะครับ เป็นอ่างด้านในนะครับ อ่างแฝดจะมี2อ่างที่เชื่อมติดกันครับ มีด้านนอกกับด้านในเราอยู่ด้านในนะ แล้วก็ กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราติดตามอาการวันนี้กันครับนะ จะได้ไหมปลานิล ช่วงนี้กระแสข่าวปลานิลเข้านะครับ โอเค ไปติดตามกัน ตกปลากัน
AP Family Fishing สนับสนุนโดย เหยื่อตกปลาลุงจง ไม่ต้องอ่อย ไปจัดได้เลย
โอ้ย้อนนะครับ มาแล้วตัวแรก ตัวแรกมาแล้ว อาการน่าจะปลานิลปลานิล ปลานิลนางแฝด <laughs> นี่ประเดิมตัวแรกปลานิลนะ ใสสวยเลย ปลานิลอ่างแฝดมาแล้ว ตัวที่สองต่อเนื่องเลย <laughs> อันนี้ของแท้เนาะ <laughs> นี่ครับตัวที่สอง อันนี้มันนิ่น มาเข้ามงเข้ามง โอ้ตอนนี้ช่วยกันมาได้แล้วเนี่ย <laughs> ตีห้าทีกินแล้วตอนนี้ ดูไซส์นี้ ดูไซส์นี้ดูไซส์นี้ โอ้โห สุดยอด วันนี้นางแฟด มันพึ่ง มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆวันนี้ อันนี้เนาะ นี่ สวยๆสวยๆ
อันนี้เป็นใหญ่อยู่เนาะ
โอ้
อุ้ยอุ้ยน้องพี่เหรอ
ไอ้ใจเย็นอย่างน้ำลวกไก่นี่นะ
นี่มันตึกอย่างเนี้ย
โอ้ตึกแตะ
ดูนี่กันดูนี่กัน
โอ้ตึกแตะตึกแตะ
เนี่ย ผมพอให้อูได้ปากกันนะ
โอ้ ดูไปกันเนาะดูไปกัน
ดูไปกันดูไปกันเนาะ เฮ้ย หล่อเลยวันนี้หล่อเลย แต่มันรักอาหารก็
โอ้อันนี้มันไซส์ไม่กวงอะ
อุ้ยไม่ใหญ่พี่ ครับดูป่าเลย เดี๋ยวไอ้จะตั้งแต่ผู้ดังกันเลยครับ บันทึกหน้าจอไว้เลย
ลายบุญเนาะ เออมาแล้วนี้ โอ้ย
โอ้
ฮอป ฮอปแจกไงเหรอ
พี่มาบอกขึ้นมาได้ออกถึงหน่อยเงี้ยมันดิ๊ก ปวดท้องเลย
ไม่ตัวใหญ่
โอเคครับ
โอ้หลุดนะครับ
โอ
โอ้โหตัวมีไซส์ด้วยอ่ะ
้ งาม <laughs>
ทำไม อย่างเบาอีก
อยู่เลย
อยู่ครับแต่เบาขนาดแล้ว
ยกก่อนหรือว่าตัก
น่าจะยก
อ๋อของปัน
เอาอย่างไร อึ๊บ ตะเพียนปลาส้ม
ใช้ปลาส้มไหมเนาะ เนี่ยแม่เยอะมา
โอ้โหกินเลย
กินปลาข้าวง่าย เห็นมันออกเลย
มันขี้ลอยแล้วมันขี้หลุดนะ ก็มันบอกว่ายลงวะ
ค่อยพี่ก็ก่อน ค่อยค่อยค่อย
ตัวนี้
ตักเหรอโอ้
เอาเลย พอพอ
ตักดิ
พอพอ มันหลุดหลายตัวแล้ว
หันตัวน้อยนะผมตักมัน ยกซาดิส
นี่ครับ ตัวที่ไม่หลุดก็ประมาณนี้ ไปต่อไปต่อ
เอ้ย บนเลย เอาดีเฮ้ย ที่กันเนาะ เหมือนแบบขันหน่อย
กดยาวกดยาว ไม่ยาวนะกด ไม่ได้ลากนะครับกดเฉยๆ
พี่ก็แค่โหดไปเฮ้ยพี่ผมมันออกข้างในอ่ะ
ออกมันบอกออกแล้วมันว่ายเข้ามาหานี่ นี่หายไปตักมันกะ
เอาหูไหน
มันหนักเหยื่อ
โอ้ยซ้ายโอเคอยู่เลยอะ ไปทอดไปทอด
นี่ไซส์สวยมาอีกตัวหนึ่ง ไซส์สวยๆล่ะ สวยๆอ่างแฝดครับ แหมปลากำลังกินเลยนะครับฝนตกซะงั้น ก่อนฝนตกนี้หายไป เกือบชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกอีก ลุ้นฝนตกอาจจะ ได้สัตว์ใหญ่ก็ได้นะ สัตว์ใหญ่ก็ มีโอกาสที่จะกินนะครับตอนช่วงฝนตก โอเคลุ้นกันต่อแล้วนะ
ผมทำว่าที่ผมให้มันมี ที่มันมีอะไรอย่างก็ มันมีบ่ออยู่นะของเทศบาลน่ะ
ครับ
มันได้รับมอบอำนาจมาแล้วเดี๋ยวอย่าอันให้นายกไปซ้อซื้อป่านั่นเรามาปล่อยจะผู้อ่างมันเหมาะเด้อ อ่างมัน
เขาจอมต้องครับ
จบตรงเนี่ยอ่างมันใหญ่นะนี่ก่อน
อืม
ป่าใหญ่ให้มีนอกอยู่โอ้ปล่อยมาหลายปีแล้ว แล้วเขาก็มีกรรมการดูแลเยอะเพื่อตกปลาโอ้เขาเดี๋ยวอย่าเข้าสภาเดือนหน้านี่
บ่เป็นบ่อย่างครับ
บ่อของอ่างของเทศบาลเลยอ่ะ เตาก็ไล่นะใหญ่นะ แล้วมันอยู่ในป่าออกไปทางนอกไง
ครับ
แล้วมันแบบรบกวนชาวบ้านไง แล้วมันแบบเดือดร้อนชาวบ้านอยู่แล้วแต่มันมียามดูแลตลอดเนาะ
อ่าครับ
เขาจ้างยามดูแลสองคนก่อน มากันน่ะโต๊ะอะ
โอ้จัดการครับจัดการเลย
เลยว่าเดี๋ยวเซฟเป็นหมูเสียดเก่านี่แหละเลยว่าเอานี่ผมโต๊ะแล้วแต่ว่าอย่าเอานี่ก็ได้นะ
ด้วย เยี่ย งอ
โอ้หายไป3 ชั่วโมง อะไรเอ่ยบอกขึ้นมา เอ้ย
โอ้
ดึงอย่างเฮง3 ชั่วโมงครับมาแล้ว
ผมได้ใจแล้ว
เอาไปได้ขายละ
นี่ นั่นปีใหม่ครับพี่
กำลังตีนะ
อยู่อ่ะ
อยู่ปลานิลมาแล้วตัวแรก ปลานิลหรือเปล่า
ผมบ้าแค่ผมว่าแซน
ปลานิลหรือเปล่า อากาศนี้ปลานิลแน่นอน
ได้ออกกองอ่ะ
อันนี้ปลานิลแน่นอนนั่นปลานิลเลื่อมแรด
เดี๋ยวตักหน่อยอ่ะ
ปลานิลหายไปไหนไม่รู้
โอ้โห
ครับ
ปลานิลเก็ตขาวเฮ้ย
ปลานิลลอกคราบครับ นี่ ตะเพียนช่วงเย็นตะเพียนนะครับ หายไปนานเลยนะแล้วก็เนี่ยเพิ่งเข้ามาตะเพียน
เนี่ย
โอ้ย โอ้กำลังตีนี่
ยากยากหน่อย
โอ้มีไซส์นะตรงนี้ โอ้ยาวๆหน่อย นานๆมาทีห้องกาเนาะ มาเร็วไซส์นี้สวย ไปอีกา
อุ้ย ไม่หนักครับเนี่ย
อีกา ขอบคุณครับ โอ้ดูพอดี
หากำลังเข้าพี่เอ้ยรอกับคืนเลย
ปลานิลมาแล้วช่วงเย็น หายไป3 ชั่วโมง กลับมาแล้ว ใสสวย ของแฟด นี่
รับผมมาได้รับอ่ะ แค่ฟิกกับแค่ฟิกอ่ะ เต็ง เต็งปัญญาอยู่อ่ะ
จะไปลอยกันลูกจะไปลอยกันมันสะบัดหลุดแหมวะ
ถ้าล มออกมานี่กัดหมดเลยไม่สู้เลย
โอ้ อยู่ในกล้องกัน <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลานิล
ขยับมาเลยขยับมาเลย
ปลานิลตอนเย็น ปลานิลตอนเย็น ผมครับ
ครับผม
อู้ยังหูแต่ มาครับช่วงเย็นช่วงเย็น แฮมสักตัวเราจะปิ๊กแล้วเหมือนกันเนี่ยแฮมสักตัวไหม โอ้โอ้แล้วเอาแต่เฮ้ย โอ้แล้วเอาเฮ้ย
นี่ มันคือ
จะเป็นได้ปิ๊กแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็น อยู่กับพี่
อยู่ แต่ตัวน้อย แต่ตักหน่อยก็ดีนะไอ้
เขาแต่งแกล้งกันวะเนี่ย
ฮะ ตั้งก็ได้นะเพราะไอ้ก็ยังไม่อยากปิ๊กก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ใจเย็นพี่
แฮมตัวที่อู้กันตะกี้เป็นปลานินเนอร์จะเอาปลานินนะ อันนี้เอาสู้ปลาตะเพียนมาเอาเตื้อ
ใจเย็นพี่
นับเนอร์ปลาตะเพียนนะ อ้าวตะเพียนนะครับ ใช้สวยอยู่นะ ก็สำหรับวันนี้ที่อ่างแฝดนะครับ เราใช้ตัวนี้นะ ลุงจงหัวตาลแบบผสมเสร็จนะครับ ก็ สำหรับนาๆที่มาอ่างแฝดก็ พกเหยื่อมาเยอะๆนะครับ ถ้ามีจังหวะที่กินจัดจัดเลยนะครับ ถ้าเหยื่อเรามียังไงก็ได้ตัวนะครับ ก็พกเหยื่อกันไว้เยอะๆนะครับ ตัวนี้นะ ลุงจงหัวตาล แล้วจะเอาหัวทุเรียนมาตัดหัวกอยมาตัดด้วยก็ได้นะครับก็ผสมด้วยกันเลย โอเควันนี้ก็อ่างแฝด ปลานิลสักประมาณ 90% แจ๋วเลย เดี๋ยว EP หน้าไม่แน่ใจว่าจะ ซ้ำอีกทีหรือเปล่านะครับเพราะปลานิลกำลังเข้าเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้ ใกล้ถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ทยอยเก็บอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยว ทำอะไรเสร็จก็เดี๋ยวไปดูผลงานปลากันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับปลารวมวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคไปเก็บอุปกรณ์กันดีกว่า โอเคเดี๋ยวสรุปผลงานกันนะครับ ของวันนี้ที่อ่างแฝด เข้า6 โมงเช้านะครับออก6 โมงเย็น แต่ช่างนี้ปลานิลล้วนๆนะครับ โอ้ สวยงามอยู่สวยงามอยู่ นี่ ประมาณ 8-9 ตัวนะครับ นี่ตะเพียนกับซัมบ้า 3-4 ตัว ก็ตอนนี้ปลานิลอ่างแฝดเข้าแล้วครับ นานาที่จะมาล่าปลานิลนะ จัดการได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ EP ที่ 59 นะครับ เราก็ มาถึงตอนสุดท้ายละนะครับ ก็เดี๋ยว เริ่มเก็บของก็ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราจะมา ที่นี่อีกทีนึงหรือจะเปลี่ยนหมายกัน โอเค เดี๋ยวตัดสินใจกันอีกทีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนานานะครับที่ติดตามกันจนมาถึง EP ที่ 59 นี้นะครับ แล้วก็ หวังว่านานาก็จะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะถ้ามีเวลาก็จะมาตกปลาแล้วก็ทำคลิปให้นานาได้ดู เช่นเคยนะครับ โอเค ยังไงสำหรับวันนี้ ต้องลากันไปก่อนแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ